สวัสดีค่ะ เปาเปาวลีพรพิมลนะคะ จากสังกัดแกรมมี่โกลด์ค่ะ จากภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงนะคะ วันนี้เปาก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้มาคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจร วันนี้ก็มาที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ที่บึงบรเพชรแห่งนี้เองค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าโหคนดูเยอะมากนะคะ แล้วก็ดีใจที่ว่าคนนครสวรรค์ถือว่ามาทั้งเมืองก็ว่าได้ แล้วก็วันนี้เปาก็นำบทเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่อยู่ใน ภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงมาฝากกับแฟนๆด้วยค่ะ กับเพลงผู้ชายในฝันค่ะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นอะเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนนะเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เพียนมาออดออซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วำวามหากถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอาหมบหมับเหนบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาสนี แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ขอบคุณค่ะ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนนะเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เพียนมาออดออซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วำวามหากถูกลวน เริ่มจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บเอาหมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่เสียดายจัง เสียดายจัง
ทีวีสามสัญจรที่จังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้นะคะ เปาก็นี่เลยค่ะ เตรียมชุดมาเพื่อทีวีสามสัญจรในครั้งนี้แบบเต็มที่เลยเต็มยศเลยเป็นไงคะ ปกตินะคะสไตล์การแต่งตัวของเปาก็ง่ายๆสบายๆค่ะตามกาลเทศะอ่าก็ถ้าเกิดอยู่บ้านก็อาจจะเป็นเสื้อยืดธรรมดากางเกงธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดไปงานก็จะดูแล้วแต่งานแล้วแต่กาลเทศะค่ะ
Sometimes you think I'm beautiful.